บุตตาเหยดูลาลูกรัก แม่ตุ๊กแก่เจ้าปอหอดหิวหนแม่ก้อยอดทนประมาณลูกเต้า อดกันอาหารทุนจาปุกเข้าของกินเผ็ดเค็มแสบฮ้อน แม่ก้อยฮักษากำพระในต้องก็อิดอ่อนอ้วนหิวแรงยำเมียนั่งลุกอดกันใจแข็งจักนั่งนอนแห้งกลัวสะนันต้อง กลัวลำบากใจพระไทยในห้องการงานมีละไว้ตักน้ำเจียหมูบุหลัวผ้าไหมก็กึดหอบเจ้าในคัน ยามเมียนั่งลุก แม่ก้อยเคาะพันหายใจออกดังอิดหิวอ่อนอ้วน แม่ลำบากใจเพียงนกถูกบ่วงของนายพรานผูกมัดเออเออห่าวห่าวลงขึ้นกำยัดยามเมียแม่เจ้าประมาณถึงเดือนมาแล้ว แม่ต้องตุกผ่านไว้หาของตานบุญกุลแม่เจ้าลำบากหัวใจยามเกิดลูกเต้าซ้ำได้นอนจริงตึกเมื่อ ก็เกิดลูกเต้ายามดีบุญแม่บ่นักคงตายเป็นผีชีวิตอินทรีย์ลืมจริงกะดังเอาเจ้าตรงนี้กัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทกลอนภาษาล้านนา ที่น่าสนใจมากๆบทหนึ่งนะคะ ชื่อว่าบทกลอนพระคุณแม่ อันนี้มาจากช่อง YouTube RuuLaa แจ้งเจริญค่ะ คือบทกวีนี้มันไม่ใช่แค่คำสวยๆทั่วไปนะคะ แต่มันแบบ พาเราไปสัมผัสความรู้สึกจริง ๆ ของคนเป็นแม่ในวัฒนธรรมล้านนาเลย โดยเฉพาะช่วงตั้งท้องอะค่ะ ที่เต็มไปด้วยความรัก ความอดทน แล้วก็ความเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากๆ สิ่งที่สะดุดใจจริง ๆ เลยก็คือ การบรรยายความรู้สึกที่มัน ค่อนข้างตรงไปตรงมา เกี่ยวกับความยากลำบากต่างๆ ที่แม่ต้องเจอ โอเคค่ะ เรามาลองเจาะลึกเนื้อหากันหน่อยนะคะว่า บทกลอนนี้สะท้อนมุมมองเรื่องพระคุณแม่ออกมายังไงบ้าง บทกลอนนี้เหมือนจะเริ่มด้วยภาพความทุกข์ยากทางกายก่อนเลยนะคะ อย่างท่อนที่ว่า แม่ตุ๊กเพื่อเจ้า คำว่าตุ๊กในภาษาล้านนานี่คือความทุกข์ยากลำบากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือทุกข์ยากลำบาก
ค่ะ หรืออีกท่อนหนึ่งหิวหน แม่กอยยอดถนคำว่ากอยนี่ เหมือนกับค่อยๆ หรือพยายามอดทนแบบนี้หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือ ค่อยๆ อดทน พยายามทนเอา มันชัดเจนมากว่าแม่ต้องต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเยอะเลย ครับ และประเด็นเรื่องการอดทนเนี่ยในวัฒนธรรมล้านนา การแบกรับความทุกข์ยากเพื่อลูก มันไม่ใช่แค่เรื่องทางกายภาพอย่างเดียวนะครับ แต่มันถูกมองว่าเป็นการ สร้างสมคุณงามความดี เป็นการเสียสละที่แบบน่ายกย่องมากๆ บทกลอนใช้คำง่ายๆนะครับ แต่สื่อถึงค่านิยมนี้ได้ลึกซึ้งจริง
อ๋อ ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่ความอดทนทางกายอย่างเดียวใช่ไหมคะ ยังมีเรื่องความรู้สึกไม่สบายตัวต่างๆ ด้วย อย่างเช่น อิดอ่อนอ้วน หิวแรงคำว่าอิดอ่อนนี่คือ
ๆ เหนื่อยอ่อนเพลียครับ
ค่ะ เหนื่อยอ่อนเพลียหรือว่าการเคลื่อนไหวที่ต้องระวังมากๆ นั่งลุกอดกลั้นใจแข็ง กลัวจะกระทบลูกในท้อง ที่เขาเรียกว่ากลัวสนั่นต้องคำว่าต้องก็คือ
ท้องหรือครันครับผม
ค่ะ ท้องนั่นเอง แล้วความน่าสนใจคือมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ บทกลอนเนี่ยเขาเชื่อมโยงความลำบากทางกาย ไปเข้ากับความกังวลใจที่มันมีอยู่ตลอดเวลาด้วย ใช่เลยค่ะ ใช่ใช่อย่างท่อนที่บอกว่า แม้จะทำงานหนักๆอย่าง ตักน้ำเกลือหมูโบะหลัวผ่าไม้ ก็กึดฮอตเจ้าในคันคำว่าเกลือหมูนี่คือ ให้อาหารหมู โบะหลัวคือผ่าฟืน ส่วนกึดฮอตนี่คือ
คิดถึงครับพะวงถึงตลอดเวลา
ค่ะ คือไม่ว่าแม่จะทำอะไรอยู่ใจก็ยังพะวงถึงลูกในท้องตลอดเวลาเลยเนาะ
ครับผม ตรงนี้มันสะท้อนภาพรวมของความเป็นแม่ในบริบทสมัยนั้นได้ชัดเจนมากครับ คือไม่ใช่แค่ภาระทางกาย แต่มันเป็นภาระทางใจที่ผูกพันอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำกิจกรรมประจำวันอะไรอยู่ก็ตาม
แล้วมีการใช้คำเปรียบเปรยด้วยนะคะ ที่สื่อถึงความรู้สึกเหมือนถูกจำกัดถูกผูกมัดอย่างเปียงนกผูกบ่วงของนายพรานผูกมัดคำว่าเปียงนี่คือ
เหมือนหรือราวกับครับ
ค่ะ เหมือนนกที่ติดบ่วงในพรานมันให้ภาพที่แบบทั้งอึดอัดแล้วก็ไปไหนไม่ได้ดั่งใจเลย
ใช่ครับ การเปรียบเทียบนี้ทรงพลังมากนะครับ มันอาจจะสะท้อนทั้งข้อจำกัดทางกายภาพจริง ๆ ที่ไปไหนมาไหนลำบากขึ้น แล้วก็อาจจะรวมถึงข้อจำกัดทางสังคม หรือบทบาทที่สังคมคาดหวังจากผู้หญิงที่กำลังจะเป็นแม่ในยุคนั้นด้วยครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ พอใกล้คลอด ความลำบากก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก หายใจออกดังอิดหิวอ่อน อ้วนแล้วก็มีอาการไม่สบายตัวที่บรรยายว่า เอะอะหาวหาว ลมขึ้นกำยัดคำว่ากำยัดนี่มันอาการเป็นยังไงคะ
มันคืออาการเหมือนมีลมตีขึ้นมา จุกแน่นที่คอหรือแถวแถวแก้มครับ แสดงถึงความอึดอัดไม่สบายตัวอย่างมากเลยทีเดียว
โห ฟังดูทรมานเหมือนกันนะคะ
ครับ และจุดสำคัญที่สุดที่บทกลอนนิ้วตอกย้ำเลย ก็คือความเสี่ยงถึงชีวิตในการคลอดครับ
ใช่ค่ะ ท่อนที่ว่า ยามดีบุญแม่บ่อนนัก คงตายเป็นผีชีวิตอินทรีย์ลืมคิงกระด้างคำว่าบ่อนนักคือไม่มาก ส่วนคิงกระด้างคือร่างกายแข็งทื่อ
คือเสียชีวิตไปแล้วครับ
ค่ะ คือถ้าบุญไม่พอรักษาก็อาจจะตายตอนคลอดได้เลย มันสะท้อนว่าการให้กำเนิดชีวิตในสมัยก่อนนี่มันอันตรายจริง ๆ
ซึ่งตรงนี้เองครับที่มันเชื่อมโยงกลับไปสู่หัวใจหลักของเรื่องนี้ คือบุญคุณแม่เจ้าอย่างแท้จริงเลย บทกลอนใช้ภาพความเสี่ยงตายตรงนี้ เพื่อจะเน้นย้ำถึงความเสียสละอันสูงสุดของแม่ทำให้ลูกต้องสำนึกในบุญคุณอันยิ่งใหญ่นี้ครับ
ค่ะ ภาพทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยทั้งความทุกข์กาย ความกังวลใจ ข้อจำกัดต่างๆ จนไปถึงความเสี่ยงชีวิต แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรหรือสะท้อนความคิดอะไรที่สำคัญที่สุดคะ
ครับ สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับ คือบทกลอนนี้ไม่ได้เป็นแค่บันทึกความเจ็บปวดทางชีววิทยาของการตั้งครรภ์เฉยๆนะครับ แต่มันคือการใช้ภาษาล้านนาที่เรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆ ทั้งคำศัพท์เฉพาะอย่างตุก กอย กึดฮอด ต้อง ก้ำยัด หรือคิงกระด้างเนี่ย เพื่อตอกย้ำแล้วก็สืบทอดค่านิยมทางวัฒนธรรม ที่ให้ความเคารพอย่างสูงสุดต่อการเสียสละของแม่เลยครับ มันคือการเล่าเรื่องที่ฝังรากลึกอยู่ในวิถีชีวิต แล้วก็จิตใจของคนล้านนาจริง
ค่ะ การใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมาแล้วก็ภาพเปรียบเทียบต่างๆ นี้มันทำให้เราเข้าถึงความรู้สึกนั้นได้จริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ มันจับแก่นของความผูกพัน ความสำนึกในพระคุณออกมาได้ชัดเจนมากเลยทีเดียว คำถามที่น่าสนใจที่อาจจะชวนให้เราขบคิดกันต่อก็คือ มุมมองแบบล้านนาดั้งเดิมเกี่ยวกับการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของแม่ที่เราเห็นในบทกลอนนี้นะครับ มันสอดคล้องหรือแตกต่าง หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กันยังไง กับความเข้าใจเรื่องความเป็นแม่ แล้วก็บทบาทของผู้ปกครองในสังคมยุคปัจจุบันของเราบ้าง อันนี้ก็น่าคิดต่อครับ